สวัสดีครับ เป็ดสวยๆครับ นี่คือสุดยอดสินค้าครับ ในกล่องนี้นะครับ เป็นเป็ดพันธุ์กากีแกมเบลเพศผู้ทั้งกล่องครับ เป็ดเพศผู้เขาเอาไปทำอะไรครับ ไปขุนเลี้ยงทำเป็นเป็ดเนื้อนะครับ ส่งออกตลาดคือ เป็นต้นทางของอาหารการกินนะครับ เป็ดย่างเป็ดพะโล้นะครับ เป็ดย่างเกลือนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเป็ดนะครับ ที่ขายตามห้างทำได้หลายแบบนะครับ โดยเฉพาะ ลูกเป็ดไข่ตัวผู้ของผมเนี่ยราคา น่าขายมากครับ ราคาตัวละ10 บาทเท่านั้นเอง หมายความว่า เมื่อเทียบกับเป็ดบาบารี่ ซึ่งราคาตัว 35 เมื่อเทียบกับลูกเป็ดปักกิ่ง ราคา ตัวละ 25 นะครับ แต่เป็ดไข่ เพศผู้ของผมราคาตัวละ 10 บาทเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าจะโตมาตัวจะเล็กกว่าเขานะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะหาตลาดแล้วก็สร้างความหลากหลายในทางอาหารได้นะครับ เช่น เป็นเป็ด พะโล้สำหรับโต๊ะจีนนะครับ เป็ดตุ๋นน้ำแดงสำหรับโต๊ะจีนนะครับ งานโต๊ะจีนนะครับ หรือว่าเป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ เป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือ สามารถอัพราคาลูกเป็ด แล้วก็เลี้ยงจนโตนะครับ เป็ดไล่ทุ่งย่างเกลือขายกันที่ตัวละ180 บาท หรือว่า ร้านข้าวต้มตอนเย็นนะครับ ขายเป็ดพะโล้นะครับ ตัวละ280นะครับ หรือว่าเป็ดย่างหนังกรอบนะครับ สามารถทำราคาได้ถึงตัวละ280 ถึง 380 หรือว่าเป็นเป็ดย่างแบบว่าขึงเฉพาะหนังที่จังหวัดนครปฐมนะครับ สามารถอัพราคาเป็ด ตัวผู้ไล่ทุ่งเนี่ย ไปถึงตัวละ เกือบ1,000 บาท นี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มครับ แต่วันนี้นะครับพี่อยากจะบอกว่าพี่ต้องการคนรุ่นใหม่นะครับ ที่สามารถ หาลูกค้าเก่งๆ หาตลาดใหม่ๆนะครับ สามารถเจาะตลาด ในเรื่องของลูกค้าเอาไปเลี้ยงและขุนโตขึ้นมาทำเนื้อขายนะครับ ราคาพี่ตัวละ10 บาท พี่จะแบ่งกำไรให้น้องๆนะครับ 50% ของกำไรตัวละ10 บาทนะครับ แบ่งกำไรให้ 50% ของกำไร คือหมายความว่า ขาย10 บาท ถ้าพี่ส่งภาคอีสานภาคเหนือเนี่ย พี่จะได้กำไรตัวละ6 บาท พี่แบ่งให้น้องไปเลย 300 บาทต่อ100ตัวนะครับ ถ้าน้องสามารถขาย เป็ดตัวผู้ให้พี่เนี่ย ส่งไปภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือในราคาตัวละ10 บาท พี่จะแบ่งกำไรให้น้องต่อ100ตัว300 บาท เงิน300หาได้ไม่ยากครับ แต่มี ข้อเน้นสำคัญนะครับ อย่าไปหลอกเขาว่าเป็นตัวเมียนะครับ ให้เขาไปเลี้ยงเป็นเป็ดตัวผู้เท่านั้น ขายตัวละ10 บาท ให้เขาไปเลี้ยง ขุนทำเนื้อไปเลี้ยงไร่ทุ่งนะครับ เป็ดตัวนี้สร้างมูลค่าเพิ่มได้มากมายนะ